สวีดัสสวัสดี ฮัลโหล ทักทายชาว Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ อลอัว Channel มีเรื่องจะประกาศ อย่างไม่เป็นทางการ นั่นก็คือ แป๊บนึงเนาะกินน้ำก่อนเด้อค่ะ คอแห้ง มาแล้ว เรามีเรื่องจะประกาศอย่างไม่เป็นทางการนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปบุกร้านแจ่วฮ้อนขอนแก่น ณ นครพนมจ้า ร้านตั้งอยู่ข้างวัดกลางนะคะ ติดกับฝั่งโขงค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย ท่านใดสนใจมานครพนม แนะนำร้านอาหารนะร้านนี้เลยจ้า ร้านแจ่วฮ้อนขอนแก่น ณ นครพนม จุ๊บจุ๊บ